พณท่านนายอิลฮัม อาลีเยฟ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจาน กรูบากู ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจาน ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดี และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดี มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และประสบแต่ความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวอาเซอร์ไบจานมีความสงบร่มเย็น และความก้าวหน้ารุ่งเรืองประเทศไทยและสาธารณรัฐอาเซอร์ไบจาน มีสัมพันธไมตรีที่เจริญงอกงามขึ้นอย่างรวดเร็วในกิจการหลากหลายด้าน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความมุ่งมั่นและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อแสวงหาโอกาสเพิ่มขึ้น ในการสร้างเสริมและขยายความร่วมมือระหว่างกัน อันได้แก่ด้านการค้าการท่องเที่ยว การศึกษาและพลังงานสะอาด อันจะก่อให้เกิดประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นำพยาบาลดีเด่นผู้ได้รับรางวัลศรีสังวาลย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัลศรีสังวาลย์ดังนี้ พยาบาลดีเด่นผู้ได้รับรางวัลศรีสังวาลย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางธีรพรสถิระอังกูล ผู้เชี่ยวชาญด้านกำลังคน ทางการพยาบาลกระทรวงสาธารณสุข เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัลศรีสังวาลย์ประเภท รางวัลสาขาผู้นำการพยาบาลระดับนโยบาย รองศาสตราจารย์ดรุณี รุจกรการ อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัลศรีสังวาลย์ประเภทรางวัลสาขาผู้นำการพยาบาลระดับนโยบาย นางประหยัดพึ่งทีมข้าราชการเกษียณ กระทรวงสาธารณสุขเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัลศรีสังวาลย์ประเภทรางวัลสาขาการพยาบาลในสถานบริการ นางพันนิพานวลอนันต์ อาจารย์พยาบาลคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยปทุมธานี เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัลศรีสังวาลย์ประเภทรางวัลสาขาการพยาบาลในชุมชน พยาบาลดีเด่นผู้ได้รับรางวัลศรีสังวาลย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสิริมาลีละวงศ์ อุปนายก สภาการพยาบาลคนที่สอง สภาการพยาบาล เฝ้าทูลละอองพระบาท และพระราชทานรางวัลศรีสังวาลย์ประเภทรางวัล สาขาผู้นำการพยาบาลระดับนโยบายนางกนกพรจันสมบูรณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการพยาบาลกระทรวงสาธารณสุข เฝ้าทูลละอองพระบาท และพระราชทานรางวัลศรีสังวาลย์ประเภทรางวัล สาขาการพยาบาลในสถานบริการ นางเพ็ญพิษนุกูลสวัสดิ์ อาจารย์พยาบาลคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นบุรีรัมย์ เฝ้าทูลละอองพระบาท และพระราชทานรางวัลศรีสังวาลย์ประเภทรางวัลสาขาการพยาบาลในชุมชนในโอกาสนี้คณะผู้บริหารและข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข คณะกรรมการรางวัลศรีสังวาลย์และผู้ที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการสรรหา และคัดเลือกพยาบาลดีเด่น ผู้สมควรได้รับรางวัลดังกล่าว ร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้า นาทีวันนี้ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจรัลธาดากนสูตรองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลเทพทองครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วยประเภทองค์กรดีเด่นจำนวน สิบเก้า องค์กร บุคคลดีเด่นด้านโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ดีเด่นจำนวน สิบเอ็ด คน บุคคลดีเด่นด้านวิทยุกระจายเสียงและสื่อออนไลน์ดีเด่นจำนวน เก้า คน และประเภทโล่เกียรติยศแก่บุคคลผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานพระราชทานรางวัลเทพทองจำนวน สิบสี่ คน รางวัลสำหรับรางวัลเทพทองสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจแก่องค์กรดีเด่นทั้งภาครัฐและเอกชนรวมถึงผู้มีส่วนสนับสนุนให้บุคลากรในวงการวิทยุโทรทัศน์และสื่อออนไลน์ผลิตผลงานที่ดีมีคุณภาพให้ประโยชน์ทั้งด้านการศึกษาการปกครองสิ่งแวดล้อมและความบันเทิงตลอดจนบุคคลดีเด่นด้านวิทยุและโทรทัศน์ซึ่งถือเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเยาวชนของชาติและเป็นการส่งเสริมการใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องชัดเจน